อ่าสวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ครับผมนำพระงั่งตาโปนนะครับ พิมพ์ตั๊กแตนนะครับ เนื้อวันนะออกเหลืองอมแดง นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อหนึ่งที่ หายากหรือเป็นเนื้อที่เรียกว่ายุคต้นๆนะครับ อ่านี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยละมุนมาก นะครับ สวยละมุนมาก นะครับ เพราะว่าดูครับ เขาใช้มาเนี่ยสึกหน้าเลยนะสึกทั้งหน้าแล้วก็หลัง นะครับ แล้วก็หลัง ใต้ฐานก็ยังมีเห็นรอยอุดอยู่นะครับ นะครับ แต่ อย่างที่เคยบอกว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยนะครับ โลหะจะบางก็เหมือนกับการ หล่อ พระชัยอยุธยายุคแรกๆเลยเนี่ยฮะ สามร้อยปีขึ้นเนี่ยสี่ห้าร้อยปีเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นเนื้อสำริดหรือเนื้อทองแดง นะครับ พอลงมาช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จะมีส่วนผสมเนื้อโลหะเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเนื้อโลหะทองเหลืองเป็นเนื้อโลหะที่แกร่งกว่า แล้วก็เกาะรูปได้ดีกว่านะครับ องค์นี้ก็กลายเป็นเนื้อ วันนะเหลืองอมแดงนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ พิมพ์เนี่ยการหล่อเนี่ยนะฮะก็จะเข้าพิมพ์นะครับ ไม่เล็กไปนะครับ แล้วก็เกาะหุ่นเทียนได้นะครับ สัดส่วนก็จะเป็นองค์ก็จะบางกว่านะครับเพราะว่ามีเนื้อทองแดงผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่หุ่นเทียนในการแกะ นะครับ ถ้าเทียบกับเนื้อทองผสมอ่าอย่างเงี้ยเนื้อทองเหลืองผสมเห็นไหมครับว่า ว่า detail ก็จะต่างกัน นะครับ องค์นี้ก็ เอ่อจะดูมี ความที่เขาเรียกว่าเหมือนพิมพ์ smart กว่า นะครับพอได้เนื้อที่นุ่มกว่า นะครับ ก็มีการยืดหยุ่นของเนื้อ เพราะมีทองแดงเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็แต่ว่าทองเหลืองเนี่ยจะมีพิมพ์ที่หนากว่าอยู่แล้วนะครับ พอหล่อมาจะหนากว่า นะครับเห็นไหมจะหนากว่าเลยเห็นไหมครับ ถ้าทองผสมล้วนเนี่ยนะครับ โดยพูดง่ายๆว่าองค์นี้ก็จะตีเป็นยุคต้น นะครับ เพราะว่าเนื้อทองแดงเลยเนี่ยที่ผสมกับเนื้อทองผสมเนี่ยเขาก็จะมียุคต้นๆ หรือว่า เอ่อจะไม่ค่อยได้พบนะครับ องค์นี้เป็นองค์ องค์ที่ผมเอ่อถือว่าเป็นองค์แรกแล้วกันที่ที่พบมานะครับ แล้วก็มีองค์ที่ถือว่าดูง่าย เดี๋ยวเอาไว้กลับบ้านไปเทียบกับเอ่อเนื้อพวกตาโปนตาแดง พวกหน้าลิงเนื้อ เนื้อวันนะเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเนื้อวันนะเหมือนกัน นะครับ อองค์นี้ถือว่าเป็นเป็นเนื้อที่หายากนะฮะหายากไม่ค่อยได้พบ นะครับ อันนี้มาให้โชว์มาโชว์ให้ดูก่อนนะฮะ ว่าไม่ค่อยได้พบ แล้วก็ พวก detail แขนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะชัดลึกนะครับ เพราะว่ามีส่วนที่ เนื้อทองแดงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีพิมพ์หรืออะไรก็จะเข้ารูปเข้ารอยเยอะกว่า นะครับ แต่เนื้อโลหะก็จะมีการบาง ด้านข้างก็จะบาง เห็นไหมครับ ก็จะหล่อบางมานะครับ แต่ด้วยการที่เขาใช้สึกมาเนี่ย ก็ทำให้พระก็บางเข้าไปใหญ่ นะครับ อ่า นี่ฮะ เนื้อ อ่า เดี๋ยวให้ดูอุด อุดสนิทนะฮะ อุดสนิท นะครับอุดสนิท นะครับตามผิวก็จะมีคราบเหงื่อที่เป็นกรดเซาะ เซาะผิวผิวด่างบ้างเพราะว่าเหงื่อเรามีเป็นกรดใช่ไหมก็จะเซาะพวกเนื้อโลหะเนี่ยฮะมีการใช้มาบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีการขูดขีดนะครับขูดขีด เก่ามา ผมเองก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะแต่ก็ ไม่ใช่รอยใหม่อะไร นะครับอ่าเราเทียบให้ดูอ่ะองค์นี้เห็นไหมฮะ นี่ฮะองค์นี้ เห็นไหมครับ ตาโปน เนื้อเอ่อ เนื้อเหลืองอมแดงนะครับกับเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อนี่พูดง่ายๆคือเนื้อองค์นี้ทองผสมล้วน นะครับอันนี้มีเนื้อโลหะเข้ามาพูดง่ายๆอ่ะดูเหมือนเนื้ออะไรนะเจ้ามาวัดตึกนะครับถ้าผิวเปิดๆคุณไป search หาภาพได้เลย นะครับอังคีรสด้วยอ่ะ นะครับเหมือนกันใช้มาผิวมาใช้เหมือนกันวนะเดียวกัน นะครับอ่านี่ฮะ หรือไม่ก็เอ่อเจ้าสัวเนื้อเจ้าสัวเนื้อแดงเหลืองอมแดงเหมือนกันนะครับไม่มีแดงหมด นะครับไม่มีแดงหมด นะฮะก็เป็นเนื้อนี้นี่เป็นถือว่าผมก็มองว่าองค์นี้เป็นยุคแรก นะครับองค์นี้ยุคต่อมาก็เป็นเนื้อโลหะทองผสม นะครับอ่า ก็ ยุคแรกก็ถือว่าหายากกว่านะครับยุคแรกก็ถือว่าหายากกว่า ก็อยู่ในโซนยุคพวกตาแดงตาโปนหน้าลิงนะครับที่เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ เนื้อพวกนี้ก็ถือว่าพอเห็นปั๊บก็เออดูง่ายดี นะครับดูง่ายดีฮะ เรายิ่งใช้สึกมาเนี่ยนะครับพระง่างส่วนใหญ่แล้วถ้าใช้สึกมาเนี่ย นะครับราคาก็จะแรง นะครับเป็นพระ ถือว่าเป็นเครื่องรางเครื่องรางหนึ่งนะครับที่ พอ พอใช้แล้วสึกใช้แล้วดูขลังขึ้นเนี่ย นะครับราคาก็จะดีดขึ้นราคาก็จะแพงจะแพงกว่าสวย นะครับถ้าสวยต้องสวยสุดและดูง่าย นะครับถ้าจะสึกต้องสึกแล้วดู เอ่อดูมีความคลาสสิกนะครับดูเป็นธรรมชาติ อันอย่างเงี้ยฮะมันค่อยราคาก็จะแพง นะครับ อ่ะนี่เห็นไหมนิ้วนิ้วขาเป็นรอยนะฮะ ยังมีส่วนเนื้อโลหะนุ่มในการตกแต่งพิมพ์ต่างๆก็องค์นี้ผมมองก็ อาจจะมีการแต่งแต่งในหุ่นเทียมมาด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ใช้สึกหรืออะไรเนี่ย องค์นี้ศิลปะก็จะ ถือว่าจัดนะครับมีการตกแต่งในพิมพ์นะครับแม้ว่าใช้สึกมาก็ยังเห็นรอยแต่งรอยอะไรอยู่ นะครับรอยปลายนิ้วก็ดูฮะยังดูคมดูอะไรดู เนี่ยยังชัดเจนอยู่เห็นไหมฮะ มีการต่อการแต่งนะฮะ ถ้าองค์นี้แบบใช้ไม่สึกเนี่ยผมว่า โอ้สวยนะผมว่ามองว่าผมว่าสวยนะ นะครับ อ่านี่ครับ อ่าอันนี้คือถือว่าเป็นยุคแรกอันนี้มาให้ชมก่อนนะฮะก็เดี๋ยวผมเทียบสามองค์ให้ดู นะครับ เนื้อทองผสมแล้วก็วรรณะเหลืองอมแดง นะครับแต่ว่าทางสายเขาก็จะเรียกส่วนใหญ่มักจะเรียกว่าเนื้อทองแดงเถื่อน นะครับก็ไม่ผิดถ้าจะเรียกอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเนื้อทองแดงก็จะ โดดเด่นมากกว่าเนื้อทองเหลือง นะครับก็เลยมีวรรณะประมาณนี้ นะครับแต่ผมเองก็จะเรียกวรรณะนะครับเหลืองอมแดงเหลืองอมเขียว นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วพระหล่อเขาจะรู้รู้กันนะครับเวลาเขาเล่นพระเนี่ยเขาจะพูดถึงวรรณะหรือผิวผิวแดงผิวเหลืองผิวเขียวนี้ว่าไปนะฮะ อ่าก็ถือว่าดูง่ายนะครับถ้าสมมติสามองค์นี้นะครับ เอ่อถ้าใครอยากเก็บนะครับใครเก็บผมคิดว่าถ้าหาเนื้อแดงไม่ได้ก็เก็บเนื้อเหลืองไว้ก่อนก็ได้ นะครับเก็บเนื้อเหลืองไว้ได้ นะครับโดยเนื้อเหลืองเนี่ยดูง่ายๆเลยครับจะเป็นผิวพวก เอ่อหล่อโบราณ นะครับหล่อโบราณเลยดูออกมา ต้องชัดเจนในเรื่องพวกผิวหล่อโบราณ นะครับไม่ตึงไม่อะไร นะครับพวกเอ่อทองผสมเนี่ยเวลาหล่อโบราณเขาก็จะชัดเจนในการผิวที่หล่อ นะเห็นไหมฮะผิวก็จะขรุขระในการหล่อโบราณมันก็จะเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ อืม ให้ดูเหมือนเนื้อชินราชอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ก็ชินราชหรือว่าวัดสุทัศน์ไอ้ ท้าวเวสสุวรรณปีแปดสาม นะครับเนื้อก็ประมาณเดียวกัน นะครับเนื้อโลหะการหล่อหรือต่างๆเนี่ยผมคิดว่าพระหล่อในยุคนี้สองสี่แปดกว่ามันมันเนื้อโลหะการหล่อไม่ต่างกันเลย นะครับแต่พอเป็นเนื้อเหลืองอมแดงเนี่ย เอ่ออายุมันจะขึ้นไปแล้วนะครับเป็นสองสี่หกกว่าจนถึงสองสี่เจ็ดกว่า นะครับก็จะอยู่ราวนี้เลย นะครับการหล่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเนื้อโลหะก็ ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะอันนี้ผมให้ดูอีกทีนะ อ่ะโอเคนะองค์นี้ผมไม่ได้ปล่อยนะอันนี้มาให้ดูนะครับเป็นองค์องค์ที่ถือว่าเป็นเนื้อที่ถือว่าหาได้ยาก หาได้ยาก แล้วเป็นหนึ่งในที่ผมคิดว่า เป็น rare item อย่างน้อยที่สุดว่าคุณคุณเล่นเล่นพระงั่งตาโปหรืออะไรเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคุณต้องมีเก็บนะฮะเนื้อเหลืองอมแดง นะครับแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าของปลอมหลายฝีมือออกมาเยอะมาก นะครับทั้งหน้าลิงทั้งอะไรต้องดูให้ดี นะครับสิ่งที่ป้องกัน ได้ดีที่สุดได้ดีที่สุดคือ ศึกษาของเก๊ไว้ด้วยนะครับว่าเขาพิมพ์ออกมาแบบไหน นะครับลักษณะการหล่อของเขาเนี่ย มีร่องรอยการหล่อการหล่อเป็นแบบไหนลงน้ำยายังไง นะครับ เอ่อบางองค์เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเวลาลงน้ำยามาเนี่ยมันมันมันดูรู้นะ นะครับมันดูรู้แต่บางคนเขาก็ไปล้างแล้วก็รอให้เก่าแล้วมาขาย นะครับพิมพ์มันก็ไม่ใช่เนื้อมันก็เลยไม่ใช่ นะครับไม่งั้นผมเองก็เอาแล้ว นะฮะบางองค์ก็ต้องบางองค์แท้ดูง่ายแต่ว่าราคามันจะสูงเราเองก็สู้ไม่ไหว นะครับผมก็เก็บตามบริบทที่ผมเก็บได้นะไม่ไม่ไม่ได้เก็บว่าทุกๆอย่างอันไหนเรามีแรงซื้อเราก็เก็บเท่านั้นเองนะครับองค์ไหนที่เราคิดว่าถ้าเราพลาดไปแล้วไม่เจออีกเนี่ย เราก็จะซื้อแรงหน่อยเราก็ต้องต้องซื้อไว้นะฮะ องค์นี้มาให้ชมเผื่อใครไปเจอนะครับเผื่อใครไปเจอเข้า เราคิดว่าแท้ไม่แท้ถ้าเจอเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้ คุณก็ซื้อได้เลยเผื่อได้ถูกกว่าผมก็ได้นะฮะมันเป็นโอกาสเนี่ย เรามองเป็นโอกาสนะฮะเรามองเป็นโอกาสของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ อ่าเนื้อนี่เนื้อทองผสมอ่ะดูเอาไว้ นะครับตาใบส่วนใหญ่เป็นตาใบลูกฟูกนะฮะตาใบลูกฟูกอุดทองแดง นะครับอุดทองแดงนะฮะ หล่อมาใต้ฐานไม่ค่อยอ่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดีมากนะครับ แต่ก็จะเป็นตะไบในทิศทางเดียวกันเห็นไหมฮะ ตะไบลูกฟูกเห็นเหมือนกันเห็นไหมฮะ อ่า เนื้อ อ่าก็จะมีการหล่อมีมุ่มเม็ดบอลเม็ดอะไรขึ้นมานะครับเหมือนเอ่อถ้าสมมุติว่าใครเล่น ท้าวเวสสุวรรณนะฮะท้าวเวสสุวรรณเอ่อที่เป็นบล็อกฐานไข่ปลาเห็นไหมครับด้านคอคอของท่านสมัยก่อนเนี่ยคอจะเป็นคอเม็ดบอลนะครับปัจจุบันนี้ของปลอมก็ทำมาแล้ว <laughs> แต่ก่อนเล่นง่ายนะฮะเนื้อดูเนื้อดูเนื้อดูพิมพ์เล่นง่ายมาก ปัจจุบันนี้เอาละปลอมออกมาแล้วนะครับโดยโลหะการหล่อส่วนใหญ่นะครับเขาจะดูพวกตะไบ นะครับแล้วก็ดูเนื้อโลหะแล้วก็ดูพวกการหล่อธรรมชาติมีเม็ดบอลไหมมีเนื้อเกินธรรมชาติไหมเพราะการหล่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับอ่า อ่า โอเคนะฮะ อ่าคลิปนี้มาแวบหนึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมอยู่ที่ทำงานนะ พอดีของเพิ่งถึงอันนี้ของเพิ่งถึง นะครับของเพิ่งถึง นะฮะอ่า นี่ครับเนียนๆสวยๆครับองค์นี้ถือว่าคลาสสิกมากนะฮะ อันนี้คลาสสิกธรรมชาติอ่าโอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมดนะ นะครับผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งนะครับไม่ได้เก่งมาก นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ รู้เลยว่าเมื่อผมโดนเก๊ ผมไม่ขาย เพราะเรานักสะสมเราไม่ใช่พ่อค้า นะครับโดนเก๊ผมทิ้ง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบของแท้เมื่อผมได้มา ประโยชน์ไม่อยู่ที่ผมอยู่ที่คนดู นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่ดูคลิปผมเนี่ย นะครับเอ่ออะไรที่ได้ประโยชน์ก็ก็อยากให้เก็บเอาไว้ นะครับเป็นองค์ความรู้อะไรที่ไม่ได้ประโยชน์คุณก็ปล่อยผ่านได้ นะครับใครที่ดูดี อันนั้นก็ดี ใครที่ดูไม่ดีก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันเพราะว่าเอ่อ แต่ละคนดูไม่เหมือนกัน นะครับแต่ผมเองก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ผมเองก็เล่นพระหล่อ มาในช่วง สองสี่เอ่อสองห้าสี่สี่นะครับอยู่กับพ่อนะฮะอยู่คุณพ่อ นะครับตั้งแต่พันทิพย์งามวานยังเป็นบางลำพูอะนะครับถ้าใคร ถ้าใครเคยเดินสนามนะครับก็จะรู้ว่า ตลาดไทยนรงค์ เอ่อพญาไม้ แล้วก็สวนหลวงอ่ะสวนหลวงสมัยก่อนอ่ะที่ สนามหลวงที่ยังยังเอ่อตรงฝั่ง อะไรนะฝั่งท่าพระจันทร์น่ะสมัยก่อนยัง วางพระได้อยู่เลยตอนนี้เขาไม่ให้วางทางฟุตบาทแล้วเพราะเก็บไปหมดแล้วนะฮะแต่ก่อนผมก็เดินอย่างเงี้ยเดินหาของตามคลองหลอดตามอะไร คือใครที่เป็นผีสนามหรือว่าเดินหาของอ่ะจะรู้ในสิ่งที่ผมพูดว่าสถานที่พวกนี้ จะเจอเยอะนะครับบางลำพูงานวาน พอมีงานประกวดชั้นบนเนี่ยคนคนเยอะมากนะครับผมเดินสมัยนั้นเดินบ่อย นะครับว่างๆเดี๋ยวผมจะเอารูปพระที่ผมเคยเช่าคุณพ่อนะครับที่พ่อถ่ายรูปเอาไว้ให้มาให้ดูว่าผมเล่นพระสไตล์ไหน นะครับพวกทำไมผมถึงพูดพูดเรื่องเกี่ยวกับวัดบวรวัดสุทัศน์จังนะฮะผมก็เดี๋ยวมาให้ชมดู นะครับแต่นี้เป็นเหลือเหลือรูปนะเป็นรูปอัลบั้มนะครับก็เหลือแค่รูปสมัยนั้นยังยังแค่เอ่อถ่ายรูปแล้วเก็บภาพเอาไว้นะครับอัดรูป นะครับไม่เหมือนเหมือนมันไม่เหมือนสมัยนี้ไงนะฮะ อ่านี่ครับ เอามาให้ชมโหเนื้อนี่ถือว่าสุดจัดนะ นะครับเนื้อเหลืองอมแดงถือว่าสุดจัดนะฮะ อ่า อืม อ่าโอเคครับ คลิปนี้ขอขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนดูนะครับ อ่าสวัสดีครับ